ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เออ เหี้ย เหี้ยจักแม่เป็นไรไม่รู้ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะเหี้ยมาเอาเลย เหี้ยพอจะได้ ไม่ค้างคาเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ย เป็นอะไรหนาวะฮะ สัตว์
ครับอ่ะ
ต่อ ยี่กูคิดดังก็ไม่ได้สัตว์
ID เลยนะครับ
ของเขาต่อสัตว์ มาดิ
เข้าไหมครับ
ขอโทษครับ
เหี้ยผมคิดดังไม่ใช่อะไรกัน
มีใครมีกล่องตีขายไหมครับ
976ครับ
แม่
มีกล่องตีขายไหมครับ มีใครมีกล่องตีขายไหม35ได้เองว่าจะซื้อสัก9กล่องได้ไหม ได้ไหม
มีใครมีคอปเปอร์ขายไหมครับ
ฮะ โอ้โห35ได้ไหมพี่ชาย9กล่องเอง
ไอ้สัตว์
มีใครมีกล่องตีอาวุธขายไหมครับ
1373ครับพี่เป็น
มีกล่องตีขายไหมครับ
ขอบคุณครับ
จักเป็นนี่อะไรนักหนาสัตว์โดนกูไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลเอง ฮัลโหลครับ
โอเคครับโอเคครับผม
สัตว์ ไอ้ลูกลูกคันลูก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  ไอ้ลูก ที่รักไม่มีอะไร
เหรอครับพี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แดงมาขายอยู่เท่าไรกันนะพี่
จริงจริงจริง
โอเคครับ แล้วพี่มีกล่องตีวุฒิขายไหมครับ ครับพี่
โดนแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนแล้วเนี่ยโดนแล้ว
มีใครมีกล่องตีวุฒิขายบ้างครับพี่ ฮัลโหลครับมีใครมีกล่องตีวุฒิขายบ้างครับบ้างครับพี่สามกล่อง ได้ครับได้พี่ เสื้อแดงนะพี่เสื้อบอลมาตรงที่กดเงินพี่
ซิกิซิกิดับดับ yes yes ไอ้ชิคก้าอย่าเพิ่งโทรมาดิน้อง กูจะไปดาวอังคารแล้วตอนนี้กูจะไปดาวอังคารแล้ว
นะ
ถ้าติดพอตื่นเลย
พี่มอง
ถ้าติดพอตื่นเลย
พี่มอง
เออเดี๋ยวค่อยโทรข้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตีใจทีเดียว
ได้ยินไหม
เดี๋ยวก่อนกูจะดีใจทีเดียวมึงเดี๋ยวก่อนไปเย็นแป๊บนึงแป๊บเดียว
ไม่แต่
เพื่อนตียังเพื่อนเจ็ด
แม่สัตว์มาดิ
สวัสดีครับพี่
กูสะบัดคำหยาบเต็มระบบอะ ไอ้สัตว์ บวกสี่ไปวันนี้บวกสี่ไป เชี่ยกูลอยตัวเลยนะบวกสี่อะ
ถึงแล้วคอน
กันแตกเลยนะ บ้างเนาะ
พี่คนที่รับฟาร์มปล่อยปะครับ
ใช่ครับ มีเท่าไหร่ครับ
มี500ครับ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสักครู่นะ ทั้งหมด190,000ครับพี่
อะไรอะ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า606ครับเรากระเป๋าอะไร
มือสั่น มือสั่นมือสั่น
กระเป๋า527ครับผม
มือสั่นจริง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 
ขอบคุณครับ
มือสั่นจริงมือกูสั่นมากพี่แชท ฮะ อุ้ยตัวสั่นเลย
โรเบะ
ตัวสั่นเลย ตัวสั่นเลยตัวสั่นเลยตัวสั่นตัวสั่นตัวสั่น ตัวกูสั่น ตัวกูสั่นมาก อุ้ยมือสั่นจริงมือสั่นจริง เดี๋ยว มือสั่นจริงมือสั่นจริงมือสั่นจริง
โอ้ยแล้วจะเปิดทำไม
ได้เหรอครับเจนบูมขายเดี๋ยวเท่าไหรกันนะพี่
อุ้ยเค ไอ้เหี้ยเซต้า อุ้ยตัวสั่นเลย ตัวสั่นอ่ะเหมือนคนไม่สบายอ่ะตอนเนี้ย เหมือนคนไม่สบายอ่ะเหมือนผมเป็นคนไม่สบายอ่ะ ติดมาผมเอาโดนด่าเลยแหละผมเอาโดนด่าเลยนะติดมาผมเอาโดนด่าเลยนะผมเอาแบบเต็มบบแล้ว ผมเอาเต็มบบโดนด่าเลยนะ เตรียมพร้อมรับแรงกระแทกอ่ะเดี๋ยวพาไปกินตีน้อยทีเดียว สามพี่ตี พี่ทำไมเขาตีน้อยได้ฟังผม โอ้ยตอนเนี้ยถ้าตีน้อยมาพรุ่งนี้พาไปกินหายเกลี้ยง
อ่อง
ไปลุง
ไม่ใช่คุณเมยมาหากูเนี่ยคืออะไรวะ
อะ
อะไรอะไร KS ทำบั๊กปืนอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
กะเฮียละกะเฮียละบักอะไรเนี่ยดูมาตีดู
ว่าอะไรบั๊กไปบวกสี่อะไรไม่รู้อะ
พี่ชายมีกล่องตี
ครับพี่
มองเนี่ย
มีกล่องตี
มาหน้าแลนเนี่ย
ไม่มี กะเฮียละกะเฮียละเดี๋ยวผมเอาบทอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
เอ้า
ไอ้ลุงอย่าพูดมั่วสิสัตว์ โรบี้หรือเปล่า โอ้ยเชี่ยเอ้ย ทำอะไรไม่ค่อยถูกแล้วตอนเนี้ย เหมือนแบบอัดอั้นอะ ใส่เต็มก็ไม่ได้เดี๋ยวผมเอาติดใส่เต็มระบบเลย กูดิ้งเดียวตีน้อยชุดใหญ่ไว้กินแบบมื้อเช้าผมจะเปิดตีน้อยปุ๊บเที่ยงผมหากิน2 ชั่วโมงหิวใส่ต่อ
1546
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ นะ5 ทีนะ5 ที เปลี่ยนไปได้ยังไงวะยังกูฝันอยู่ปะเนี่ยเหี้ยตอนนั้น กูฝันอยู่ปะเนี่ย สัตว์ กูฝันอยู่ปะเนี่ย เหี้ย ตอนนี้ลอยตัวไว้ขอไปเดียวเดียวล่างหน่อยละกัน
รอบนี้รอบนี้รอบนี้เชื่อผมพี่หมอง
ไปไปไป
ได้ยินไหมเนี่ย883 10 ตัว
ลาซาโปร ลาซาโปร
มาน้องชายพี่
เย้เย้เย้
1426เกาะ10 ตัว
ลาซาโปร ดาดา
ไม่ติดครับพี่1519ครับ เดี๋ยว จะเปิดบัตร
ตามองสู้
เอ้ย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 ไอ้ลุงไอ้แก่
มองเอาต่อจริงเหรอ มอง
เฮ้ยมันจะเกิน
เอาต่อใช่ไหม
เออ
มันจะเกินปุยมุย
ยื่นไหมล่ะยื่นไหมล่ะยื่นจากแกงไหมล่ะ ไหม ไม่ก็ ไหนๆก็ลองปืนใหม่ไง
อด
ลองไหม
นี่เลยพี่อดยันเลย
ลุงอยากเจอหมอพี่ลุงอยากเจอ
โอ้สาวจะไปเงียบๆไอ้แก่ไอ้แก่ผมด้วยไอ้แก่ ไอ้แก่
ไปมอง
ทนไม่ไหว
เลย
อ๋อเอาเลยมาเต็มเลยแหละ
อ่ะดิไม่ตอนแรกอ่ะ
ขำได้แบบเล่น
คุณเมื่อยลงมาถามว่า เคสทำบั๊กผมเลยงงว่าใครครับ อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีคนแบบตีปืนแบบใช้บั๊กอะไรไม่รู้ขึ้นติดไปสี่อะไรเงี้ย
บักมาเช็คเดี๋ยวตีเนี่ยไม่เห็นเราไปตั้งร้องไห้เนี่ยฮะ ตอนผมตีบอกสองไม่มาลงมาว่าบักหรือเปล่าไม่ติดเนี่ยมันตอนไม่มาลงตอนนั้นนะ
กี่ทีอะสรุปบอกสองมาตีกี่ที
ก็10 ชุดอะขึ้นเลยอะ
ต้องไปยันสี่เลยอะนะเขาตีกันเป็น100 200ทีนะ
ไอ้ชื่อกูลั่นเลยกูกินก็กินไม่ได้เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ไม่กินใหม่
ไหนมึงไปต่อดิไปต่อได้ยัง
ใช่ต่อได้
ไปที่ห้าเลย
โอ้นี่ไงใช่ปะเนี่ย
เนี่ยนายกอะพี่
ใช่
ห้าเลย
นี่ใช่เหรอ
ไอ้ก็กูบอกมึงแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ rollback ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ rollback แล้ว
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ